ยาย ชีวิตครอบครัวมีปัญหาที่สุดเนี่ย คืออะไรนะ ยายขอตอบตรงๆ เนาะ ปัญหาชีวิตอะ พอเราบ่มีเงินนะ ปัญหารอบข้างมันก็โผล่เข้ามา ยิ่งถ้าบ่ซอยกันบ่ได้ หรือบ่ซอยกันเลย มีคู่นะ ให้เมียดิ้นดิ้นอยู่ผู้เดียว หนัก เงินเป็นปัจจัยสำคัญ เพราะหล่อเลี้ยงชีวิต แก้ไขปัญหาก็คือเงิน แต่พอมีเงิน ก็มีปัญหาอีกเด้ ถ้าจัดแจงบ่ลงตัวนะ ให้มากเป็นดี แต่พอดี นานเข้าเป็นเคยตัวนะ เป็นเคยตัวเสร็จแล้วกลายเป็นภาระผู้ที่ต้องให้ แต่คนที่รับเฉย เอ่ยปากเมื่อไหร่ กลายเป็นคนเจ้าของเงินทำร้ายเขาทันที อันนี้ยายจ๋าเชื่อเลยว่าเจอกันทุกคน ถ้าบ่เข้มแข็งพอนะ เพราะฉะนั้นชีวิตคู่ผัวเมียนะ อย่างยายจ๋าเนี่ยบอกเลยว่า ถามว่าเงินสำคัญไหม สำคัญ มีพอดีพอใช้ ดูแลกันพอดี บ่เหลืออะไรมากมาย แต่จุนเจือกันได้ ก็เลยบ่มีปัญหา และปัญหาชีวิตทางครอบครัวเมืองไทย เฮาก็บ่ได้หยิบยกให้กับผัวต้องมาแบกรับและรับผิดชอบนะคะ แค่เขาดูแลเรา เราดูแลเขา เงินส่วนของเขาซัพพอร์ตเมียและลูกมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่จะให้เขาซัพพอร์ตครอบครัวแรกๆ 1 2 3 ปีอาจจะได้ แต่ตลอดไป 24 ปี โอ้ย นะ ร้อยละ 1 คน อ่ะ ร้อยละ 5 แล้วกันนะ ก็มีอยู่เนาะ นั่นคือบุญวาสนาของเขาแท้ๆ และสามีของเขามีพาวเวอร์เงินนะคะ อันเนี้ยข้อเนี้ยคือข้อสำคัญที่เราจะเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย คำว่าพาวเวอร์เงินเด้อ สาวเอ๋ยนะ เราอยู่กับเขา ทะเลาะง้องแง้งเพราะอะไร เพราะอยากได้เงินส่วนเขาไปทางเมืองไทยหรือเปล่านะคะ ทีนี้เราทำงานได้ไหมในส่วนนั้น ถ้าเราไปทำงานเอาเงินส่วนนั้นไปช่วยเหลือทางโน้นนะ ส่วนสามีแค่ปกป้องและดูแลอยู่ตรงนี้ มันก็จะตัดปัญหา เราก็ต้องมองหาทางแก้ไขปัญหาชีวิตคู่ของตัวเอง ไม่ใช่ว่าเขาให้มาปี 2 ปี 3 ปีเนาะ พอเขาหมดแรง เราก็ยังใช้คำว่า เอ้า คุณสัญญาว่าจะให้ เราต้องมองด้วยความเห็นอกเห็นใจ คู่ของเรานะคะซึ่งกันและกันนะคะว่าวันเนี้ย5 ปีมาเนี้ยวัดแล้วโอ้โหหัวใจเขาจริงๆ เนาะ สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ใช่คนร่ำคนรวยทำงานมนุษย์เงินเดือนนะคะเราจะรีบไปอย่างนี้ถ้าเกษียณหรือแก่เข้าไปเราและเขาจะเอาไหนมากินมาใช้แล้วลูกเราอยู่ตรงนี้ยังไงมันก็ต้องเป็นข้อคิดเราต้องใช้ข้อคิดณขณะนั้นที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเพราะนี่คือคู่ชีวิตของเรานะสาวอันนี้ฝากถึงเราจะมา ข้อตั้ง ปัญหา คำว่าเงินจุนเจือครอบครัวแล้วทำให้ครอบครัวตัวเองพังด้วยการต้องการเพียงแค่เงินในกระเป๋าเขาออกเพื่อไปดูแลทางไทยมันก็ไม่ไหวนะอันนี้ขอบอกขอเป็นกำลังใจทุกๆคน นะคะการมาอยู่ตรงนี้ เราจะให้ผัวเราภูมิใจได้ยังไง เนาะแต่ละคู่แต่ละครอบครัวมันก็ตกลงแตกต่างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องย้อนมอง power เงินของสามีทั้งนั้นแหละทุกคน ไม่ใช่ว่าแล้วแต่คุณจะเหลือไม่เหลือก็ช่างแต่สิ่งที่คุณจะต้องให้ฉันมันต้องได้ ความคิดนี้ แรกๆนะเราท้าทายเพราะเขารักเราเราขู่เขาได้แต่พอผ่านไปแต่งงานแล้วผ่านปี2ปี3ปีนะคำนี้ มันจะเปลี่ยนแปลงกลายเป็นว่าคุณค่าที่รักเรามันจะถอยลงนะคะกลายเป็นว่าเราจะเป็นภาระ หรือดึงเขาให้ไม่เหลืออะไรในข้างหน้า ชีวิตร้อยทั้งร้อยนะทุกคน รักตัวเองก่อนทั้งนั้นแหละสำหรับฝรั่งเนี่ยนะนิสัยนะเพราะว่า ครอบครัวเขาประเพณีเขาไม่ได้ที่จะ มาเลี้ยงดูพ่อแม่พี่น้องเนาะมาให้มาแบ่งปันบาทเดียวเขาก็คืนกันนะคะนั่นคือปัจจัยที่เรามาอยู่แล้วเราก็ต้องพินิจพิจารณานะคะเรียบเรียงระหว่างอยู่ด้วยกันเรียนรู้แล้วก็รู้จัก หยิกแกมหยอกหยอกแกมแย่นะคะแกล้งถามเพื่อให้เขารู้สึกดีเนาะด้วยให้เขาภูมิใจในการหยิบยื่นการช่วยเหลือไม่ใช่ว่าได้แล้วจบ popular หน่อยนะคะคือความรู้สึกให้เขาปลาบปลื้มปิติทุกครั้งที่เขาได้ช่วยเราขอบคุณนะป๊าป๊า thank you นะคะฉัน happy มากที่มีเธอโอ้ฉันโชคดีมากๆเลยขอบคุณนะขอโทษนะที่เอาปัญหาให้กับเธอนะแล้วก็ขอบคุณจริงๆชีวิตฉันโชคดีถ้าไม่มีเธอไม่รู้ว่าฉันจะเป็นยังไงในวันนี้อันนี้คือการหยอดล้อสามีแต่ถ้าเราได้นะคะในสิ่งทำเถอะคำนี้ไม่ใช่ว่า thank you จบสั้นๆมันไม่มี feel นะเราอาจจะไปกอดเขาเขาก็จะกอดเราแน่นๆยาไม่เป็นไร เธอแฮปปี้ฉันแฮปปี้ แล้วเราก็จะฟูในหัวใจ นะเราก็จะมีความฟูในหัวใจว่าสามีฉันยังรู้สึก ภูมิใจในการได้ช่วยเหลือเมียหนึ่งสองสามเราจะต้องมาสังเกตกิริยาทางกายนะคำพูดและการอยู่ด้วยกันด้วยนะทุกคนไม่ใช่จะมองมุมเพียงแค่ว่าให้เขาสังเกตกิริยาเราทางคำพูดของเราเอาใจเราเพียงฝ่ายเดียวเด้ยิ่งเรื่องเงินเงินทองทองคิดดูนะคนทำงานเนี่ยกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทเขาโอ้ต้องแลกด้วยแหละหยาดเหงื่อแรงงาน จริงๆกว่าจะได้มาแต่ละบาทอะนะเมื่อก่อนยายจ๋าได้เงินกับสามีตอนแรกๆเนาะยังไม่ทันมาระยะ3 เดือนปีแรกเรายังไม่เต็มที่กับงานเราจะรู้สึกเลยว่าเงินมาง่ายหมดง่ายให้ใครก็ง่ายนะไม่คิดอะไรเพราะไม่เหนื่อย แต่พอเราทำงานหาเงินเองกว่าจะหยิบยื่นแต่ละบาทอยากเห็นคุณค่า อยากเห็นความปลาบปลื้มปิติ จากพี่น้องที่เราหยิบยื่นให้นะคะอันนี้คือหัวใจไม่ใช่ว่าวิ่งขอบคุณผ่านนิ่มนะคะเราตามผล พูดเรื่องยายจ๋านะตามผลว่าดูเขาเป็นยังไงไปยังไงอ๋อนะ ยื่นให้เต็มใจเรามีความสุขไม่คิดมุ่งหวังการยืมเรามองว่าจะได้คืนไหม คืนไม่คืนมันก็ต้องมีเหตุผลพูดคุยระหว่างกลาง ระหว่างพี่น้องครอบครัวนะคะถ้านิ่งเฉยเฉยครั้งหน้าก็ไม่มีมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องเรียนรู้และไตร่ตรองกับการกระทำคนที่เราหยิบยื่นเงินให้ไม่ว่าพี่น้องพ่อแม่กันทั้งนั้นแหละ ถ้าเรากำหนดและอยู่ในกฎเกณฑ์ที่เราไม่เดือดร้อนนะที่เรายังมีเก็บนะส่วนนี้คือหยิบยื่นให้ด้วยความสบายใจด้วยความเต็มใจตัวคนผู้ยื่นให้ย่อมมีความสุขความรู้สึกเนี้ยเราต้องคิดถึงความรู้สึกของสามีด้วยนะคะระหว่างที่อยู่ด้วยกัน เราจะใช้ระบบบังคับเอาแต่ใจเขารักฉัน ไม่ได้ แรกๆอ่ะมันหวานจริงแต่พอระยะเวลาผ่านไปมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ความปลื้มปิติในความหยิบยื่นให้เมียนะเพื่อที่จะเอาเงินไปช่วยเหลือครอบครัวหรือไปทางไหนก็ตามเนี่ย ไม่มีพลังย้อนกลับมาให้เขาฟูในหัวใจเขาก็จะอ่อนล้าลงทุกวันเขาก็จะเริ่มเสียดายเงินเขาก็จะเริ่มมองเราเป็นภาระ มองเราเป็นนะสารพัดที่มันจะออกมานานเข้านานเข้าสุดท้ายเขาก็ไม่ทน นะคะเพื่อที่จะเอาเงินมาจุนเจือคนอื่นตลอดไปถ้าเขาไม่มีความสุขแต่ถ้าเขามีความสุขและปลื้มปิติ ได้สิ่งที่รักสิ่งที่ตอบแทน เนาะการดูแลใส่ใจนี่แหละเป็นจุดขั้นต้นนะคะและการแสดงออกของเราที่ให้เขา ฟูในหัวใจย่อมผูกมัดสามีที่หยิบยื่นเงินให้เราได้ตราบนานเท่าอายุไขของความรักแล้วกันเนาะ <laughs> นะ ของแต่ละคน มันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนและก็นะถาวรตลอดปีตลอดไป คู่แท้ถ้าได้อยู่ด้วยกันจนถึงวันสุดท้ายจากลาด้วยชีวิต อันนั้นเขาเรียกว่าคู่แท้นะ แต่คู่ชีวิตเนาะที่อยู่ด้วยกันตามกำหนดความรัก 5 ปี 10 ปี 30 ปี อันนั้นเรียกว่ากำหนดนะ คู่รัก คู่แท้นั่นแหละ แต่มีกำหนดเวลา จบจากกันไป เจ็บบ้างนะ แรงบ้างหรือจากกันได้ด้วยดีบ้างฮะมีสารพัดพี่น้อง แม่นบ่คิดเห็นเป็นจังใดช่วยเสริมเติมให้ด้วยเนาะคำถามมาสั้นๆ แต่ยายจ๋าลาดยาวเลย <laughs>